มาทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาหาหน่อไม้ไปไว้ต้มกินกันทุกคนอันนี้ก็มาอยู่ที่คลองฮะอยู่ที่คลอง
ใช่ ของพาสาวๆมาเล่นน้ำในสาวๆ
ตัวแสบ
เนี่ยสาวๆ พาสาวๆมาเล่นน้ำอืมพาสาวๆมาหาหน่อไม้
นี่ เนาะ
เอ้ยสุดสวย
เล่นน้ำไปแล้ว <laughs> ไปหาหน่อไม้กัน
นี่
นี่ มานี่ดู โห
ไหนล่ะ
นี่ไง นี่นี่ นี่
ว้าว อ่ะข้าไว้สาวสาว สาวๆข้าไว้
หน่อใหญ่ๆ
โอ้โห
ตัวป่วน ฮะ ไหนหน่อไม้นี่ทุกคน ด้านหน้าด้านหน้า ดูดู หึ หึ
มาให้กำลังใจพ่อ
<laughs> นี่นี่ไปโอ้โห อืม อืม นี่ โห นี่ทุกคน เอาไว้ไปต้มจิ้มน้ำพริกเนาะ
โอเค
เนาะต้มจิ้มน้ำพริกหรือว่าแกงก็ได้ก็พอได้มา นิดหน่อยละ
นิดหน่อย
นิดหน่อย
สักชาม
มันเพิ่งจะมีเนาะหน่อไม้
ใช่เพราะว่าฝนฝนเพิ่งจะมาหนักๆหลังๆ
ใช่
แต่ก่อนก็แห้งไม่มีหน่อไม้
เนี่ยตัวป่วน ฮะ
พาสาวๆมาเล่นน้ำ
ไป พอได้ไปต้มเอาไปใส่แกงก็ได้เนาะ
อืมพอได้แกงเลียง
อืมพอได้ อืมพอได้แกงนิดๆหน่อยๆสักชามหนึ่งพอได้อืมพอได้สักชามหนึ่งไป
สักชามหนึ่ง อืม
โอเค
กลับบ้านกัน
หาหน่อไม้ทุกคน